Bitcoin พุ่งแน่นอน ปีเตอร์ แบรนด์ครับนักเทรดรุ่นเก่าคาดการณ์ว่า Bitcoin กำลังจะพุ่งหลังจากทำ pattern นี้ครับ เมื่อ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับปีเตอร์ แบรนด์ครับนักเทรดในตำนานได้กล่าวว่าราคาของ Bitcoin ครับอาจจะพุ่งใกล้ระดับ all time high ล่าสุดนะครับหากยังคงเคลื่อนไหวตาม pattern นี้ครับ อย่างไรก็ตามครับก่อนหน้านี้เขาได้คาดการณ์ว่า Bitcoin ครับไปถึงจุดสูงสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ราคาจะกลับมาพักตัวที่ประมาณ 40,000 ดอลลาร์ แม้ว่าจะมีการคาดการณ์เหล่านี้ครับแต่เขายังคงมองว่า Bitcoin ในตอนนี้ครับกำลังอยู่แนวโน้มขาขึ้นนะครับ ในบล็อกล่าสุดของเขาครับปีเตอร์แบรนด์ได้ออกมาเน้นย้ำถึงฟีเจอร์ของ Bitcoin ครับที่ทำให้ Bitcoin แตกต่างจากสินทรัพย์ชนิดอื่นๆนะครับโดยได้ระบุครับว่ามันเป็นสินทรัพย์ที่ไม่สามารถแฮ็กได้มีปริมาณจำกัดแล้วก็เป็นที่ยอมรับทั่วโลกครับ แล้วก็เกิดจะทำธุรกรรมได้ทันทีด้วยนะฮะโดยเขาได้กล่าวว่า Bitcoin เนี่ยโตขึ้นแบบพาราโบลาเท่านั้น แต่ราคามันยังเพิ่มขึ้นแบบพาราโบลาบน log scale ด้วย ผมไม่เคยเห็นหุ้นสินค้าโภคภัณฑ์หรือว่าสินทรัพย์ชนิดไหนที่เปิดให้ซื้อขายแบบสาธารณะที่สามารถทำแบบนี้ได้ แม้ว่าการคาดการณ์ล่าสุดของเขาครับจะไม่สอดคล้องกับที่เคยคาดการณ์ก่อนหน้านี้นะครับแต่เขาก็เชื่อว่า Bitcoin ครับยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นโดยกล่าวว่าเราอยู่ในตลาดกระทิงและนี่เป็นเพียงการปรับฐานไม่ใช่การฟื้นตัวในตลาดหมี ขณะเดียวกันครับนักวิเคราะห์นะฮะชื่อดังอย่างสกอตต์เมลเกอร์ครับ ก็ได้ออกมาเตือนว่า Bitcoin ครับยังต้องจับตาดูระดับแนวรับที่สำคัญครับ ซึ่งหากไม่รักษาไว้อาจทำให้ราคาในร่วงไปได้อีกนะครับถึง 52,000 ดอลลาร์นะครับ ก็ในช่วงนี้ครับหลายคนก็กังวลนะเห็นราคาของ Bitcoin เนี่ยร่วงลงมานะครับ แต่อย่างที่บอกครับว่าถ้าเรามองในภาพกว้างๆเราจะเห็นว่ามันเป็นขาขึ้นนะครับเหมือนที่หลายคนคาดคะเนเอาไว้นะครับมันจะร่วงเพียงแค่ชั่วคราวและมันจะพุ่งกลับขึ้นไปอย่างแน่นอนนะครับเพราะนี่คือช่วงขาขึ้นอยู่ไม่ได้เป็นการกลับมาของตลาดหมีนะครับผมก็เองก็เชื่อแบบนั้นเพราะว่าเราดูจากกราฟในระยะยาวดูจากสถิติที่มันเกิดขึ้นนะครับและนี่เพิ่งผ่านหลัง halving มาได้ไม่นานฉะนั้นมันตัดสินอะไรไม่ได้นะครับว่าเฮ้ยมันจะลงไปมันจะแย่ลงไม่นะตามสถิติแล้วเนี่ยหลัง halving ครับมันร่วงครับแล้วมันจะกลับขึ้นไปหลายเท่าตัวด้วยนะครับยังไงก็เอาใจช่วย Bitcoin กันหน่อยก็แล้วกันนะครับผมเพราะนี่เป็นสินทรัพย์ที่ต้องบอกว่ามันมาเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ในหลายเรื่องจริงๆนะครับฝากติดตาม BitcoinCrazy ครับบ้าไกลสุดเรื่องของ Bitcoin ครับทุกวัน 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยที่นี่ครับ THAITOWN Channel คอนเทนต์ดีๆเพื่อไทยทั่วโลกนะครับเพราะว่าทุกที่มีคนไทยนะครับยังไงติดตามกันได้ครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ส่งต่อคลิปให้เพื่อนๆสามารถเติมกำลังใจให้ผมได้ผ่านทาง True Money Wallet ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็คุณสามารถกดปุ่มจอยก็ได้ถ้าเห็นปุ่มจอยนะฮะเป็น member แบบรายเดือนนะครับแต่ถ้าไม่เห็นไม่เป็นไรก็ True Money เหมือนเดิมนะครับผมส่วนใครต้องการจะเทรดคริปโตอยากมี wallet ของตัวเองแล้วก็ไม่เคยใช้บริการเจ้าไหนเลยหรืออาจจะมีอยู่แล้วแต่อยากจะ มีเพิ่มนะฮะแนะนำ Bybit ครับผม Bybit คือ1ใน 5 ผู้ให้บริการซื้อขาย cryptocurrency ครับ เจ้าใหญ่ของโลกเลยนะฮะมีคนใช้เยอะมากใช้งานง่ายมีผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมายในเรื่องของการเงินมีเหรียญเยอะมากรวมถึงเหรียญ KUB ของ Bitkub ด้วยนะครับอยู่ในกระดานนี้นะครับสามารถสมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับคุณจะได้สิทธิ์รับ reward นะครับแล้วก็มีสิทธิ์ในเรื่องของ ส่วนลดค่าธรรมเนียมต่างๆด้วยแล้วก็ร่วมกิจกรรมอีกมากมายเลยนะครับผมยังไงก็เลื่อนลงไปสมัครกันก็แล้วกันนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ